5 คุณประโยชน์ของงาดำ 1. ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง 2. ช่วยชะลอวัยบำรุงผิวและเส้นผม 3. ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด 4. ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน 5. ช่วยป้องกันมะเร็ง สุขภาพดี เริ่มต้นที่นี่ เซซามิน มหัศจรรย์ของขวัญจากธรรมชาติ สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในอสมบอกข่าวนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับฌกส-อสมนะครับมาบอกให้กับพี่น้องอสมได้ทราบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับนะครับ การหักเงินสมาชิกอสมนะครับ ของพี่น้องอสมของเราในรอบเดือนพฤษภาคมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะต้องโดนหักกันเท่าไหร่นะครับสำหรับนะครับผู้ที่เสียชีวิตในรอบเดือนพฤษภาคมนี้นะครับมีทั้งหมด 948 รายนะครับ ทั้งหมด 948 รายนะครับ แล้วนะครับเราจะต้องโดนหักนะครับ ที่ 41 สตางค์นะครับต่อ 1 รายนะครับ41 สตางค์ต่อ 1 รายนะครับ โดยรวมแล้วนะครับยอดสมาชิกที่เราจะต้องได้จ่ายกันนะครับในเดือนนี้จะอยู่ที่388 บาท 68 สตางค์นะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ รอบ หักค่าสมาชิกฌกส-อสมในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอยู่ที่388 บาท 68 สตางค์นะครับยังไงนะครับ พี่น้องอสมก็ เอาเงินค้างเอาไว้ในบัญชีด้วยนะครับ เขาจะได้หักได้นะครับ สำหรับยอดหักนะครับก็จะหักกันที่วัน ก็จะหักกันวันที่15พฤษภานะครับเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่มีเงินค่าป่วยการเข้าแล้วเขาก็จะทำการหักนะครับทันทีนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมของเราก็นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปข่าวสารหรือคลิปแก้ปัญหาหรือคลิปอะไรต่างๆนะครับ พี่น้องอสมของเราจะได้รู้ก่อนคนอื่นทันทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ